ก็คือตอนนี้ก็คือไม่ขยับไม่กล้าขยับตัวไปไหนเลย
ขยับได้ค่ะแหมของเขาดีเพราะว่ามันเป็นเพชรใช่ไหมคะ มันก็เขาเรียกว่า forever เขาทนทานมากค่ะ
พี่นัทก็ซื้อกลับมาแล้วชุดนี้
ไม่ได้ซื้อค่ะ ใส่ค่ะได้ได้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ใส่ Beauty Gems Collection นี้
ก็เลยไม่กลัวใส่ร้องขึ้นร้องเพลงเลยใช่ไหมคะพี่นัท
มีค่ะมีทั้งแหวนตุ้มหูแล้วก็นี่เข้าเซตเลย
อ่า
จริงๆนัทว่ามันเป็นอะไรที่ใส่ง่ายนะคะ อันนี้คือเหมือนแบบว่าใส่กับเสื้อเชิ้ตก็ได้ แต่งตัวแบบว่าง่ายๆ หรือว่าแต่งตัวออกงานก็ได้
แต่สีนี้เข้ากับพี่นัทมาก
แบบ สีใช่สีมันแบบค่อนข้างขับ
ใส่เข้านอนยังยังเข้าเลยเนาะ
ใส่เข้านอนเหรอคะ
ใส่ไปนอน
หลับไปเลย ดีใจค่ะได้มีโอกาสได้ใส่เป็นเกียรติมากค่ะ
เป็นเป็นคนชอบเพชรอยู่แล้วไหมคะ
ชอบค่ะ ชอบเพชรมาก แล้วนี้ก็ก็ซื้อเหมือนกันมีมีอยู่บ้างนะคะ แล้วก็แต่ว่าเดี๋ยวนี้พอเหมือนถ้าไม่มีวาระโอกาสก็ไม่ค่อยใส่ เป็นเริ่มจะไม่ค่อยใส่ละ ใส่เฉพาะออกงานค่ะ
ยังไม่มีแบบเอ๊ะจะขอคุณหนึ่งสักเส้นสองเส้นกลับบ้านอย่างนี้ไหมคะ
ขอพี่เขาเลยเหรอ
เล็งๆไว้เล็งๆไว้
แล้วแต่พี่หนึ่งจะเมตตาดีกว่า
อ่า
ค่ะ
เอาวันนี้มามินิคอนเสิร์ตเบาๆ
ค่ะ ใช่ ได้ฟังย่างเพลง
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศฟัง
ฟังค่ะ เต้นเต้นเต้นเลย
มีแอบมีแอบเต้นด้วย
ได้นะร้องได้ทุกเพลงเนาะ
ทุกเพลงเลย
<laughs> อ๋อ
แต่ว่าแอบเต้นตาม
อ๋อค่ะ บางบางถ้าเกิดยังแบบบางคนไม่ได้ยุค เก้าสิบ ก็อาจจะแบบบางเพลงอาจจะเอ๊ะไม่คุ้น แต่ว่าก็ก็ส่วนใหญ่จะจะรู้จักกัน
ไม่ยุค วาย ทู เค แต่ก็ชอบฟังเพลง เก้าสิบ
วาย ทูเค นะ เก้าสิบ ก็มา
เออ
ได้ ใช่ พวกเราไม่มีแบ่งเพศแบ่งวัยอยู่แล้ว
ใช
เราได้หมดค่ะ
่
เราเลือกเพลงที่เหมาะกับงานสนุกสนุกเลยใช่ไหมคะวันนี้
ก็น่าจะคิดว่าทุกคนน่าจะแบบร้องตามได้แบบเออรู้สึกแบบอินไปด้วยกันได้ เพราะว่ามันน่าจะเป็นเพลงที่คุณคุ้นเคยกันนะคะใช่
I Will Survive เลย
อ่ะ อ่าสบาย
ใช
เพ่ลงโปรดเหรอคะหรือยังไง I Will Survive
ก็นัทว่ามันก็เป็นเพลงที่แบบมันมันก็ฟังแบบ forever มันเป็นเพลงอมตะไงคะ คือใครๆก็น่าจะจะรู้จักเพลงนี้กันนัทว่าเปิดตัวแบบสนุกสนุกใช่ค่ะ
มันเป็นเพลงสนุกแล้วปลุกชีวิตด้วยนะ
ฮะ
ปลุกชีวิตปลุกความชีวิตที่วา
ชีวิตชีวา อ่า
<laughs> ก็น่าจะมันก็ปลุกอยู่แล้วเพลงนี้
กระเทยเต้นฉ่ำ
ใช่เห็นอยู่ค่ะเห็นอยู่ว่ามีมีหลาย ๆ ท่านแบบชอบไงก็ก็คือเราก็ต้องเสิร์ฟไงชีเสิร์ฟไง
ที่เสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟให้ใช่ปะ
ขอขออัปเดตหน่อยค่ะตอนนี้อ่าเรื่องงานเรื่องอะไรเป็นยังไงบ้างเผื่อแบบ
ค่ะ ค่ะ งานใช่ไหมคะก็ตอนนี้ก็มีแบบประมาณหนึ่งอะนะคะก็มีคอนเสิร์ตอยู่บ้างแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตใดๆอีกต่อจากนี้เดี๋ยวติดตามมีอีกค่ะแต่เป็นคอนเสิร์ตน่าจะ
เอฟ ซีตาม
on stage นะคะแล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าภาพยนตร์ค่ะอยู่อยู่ในในแพลตฟอร์มหนึ่งในช่วงน่าจะประมาณเดือนเดือนเจ็ดเดือนแปดอะไรประมาณนี้ค่ะเดือนแปดค่ะ
อันนี้ถ่ายทำเสร็จหรือยังคะ
ในในแพลต ถ่ายเสร็จแล้วค่ะแต่ว่ารอกำลังตัดต่อทำอะไรอยู่ใช่
spoil ให้ให้นิดนึงได้ไหมว่าแบบเป็นหนังเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นภาพยนตร์เหรอคะก็
ใช่ค่ะ
เอาใน ใน ใน Netflix แล้วกันค่ะ
อ๋อ
เอาแค่นี้ก่อน
โอเคนี่ก่อน
เอาที่ก่อน
ดูได้แค่นี้ค่ะ
แต่ว่า
บทบาทก็บทบาท
เดี๋ยวเสีย
บทบาท
ก็บอก
ค่าปรับ
น่าจะ
ยังไม่ได้
ขาอะไรนะ
บทบาทยังบอกยังไม่ได้ใช่ไหมคะว่าเป็นยังไงอะไร
ยังไม่ได้ค่ะ แต่ว่ามันก็ ถ้า ถ้าคนตาไวๆเห็นอาจจะมีโปรโมทไปแล้วนิดนึง
อ๋อ
แว็บหนึ่ง
แบบเดียวด้วย
ใช่แว็บหนึ่งค่ะ
เอ๊ะจริงความน่าสนใจที่เราที่ทำให้เราตัดสินใจรับเรื่องนี้เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าเข้าทางค่ะ อา
อืมอันนี้ใบ้แล้วอันนี้ใบ้แล้ว
นี่ใบ้แล้วนะ หนึ่งเข้าทาง สอง ก็เป็นเรื่องที่แบบน่าสนใจ มันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนในที่ได้เห็นกันในภาพยนตร์ที่เห็นเห็น อ่า มันจะแบบแตกต่างจาก
หรืออาจจะเป็นเพราะ
จากที่เห็น
character ไม่เคยไม่เคยเล่นมาก่อน
คาแรกเตอร์ก็คล้ายๆ ก็มันก็มีความใกล้เคียงบ้างไม่ใกล้เคียงบ้าง แต่ว่ามีคำว่าเข้าทางแล้วกัน อ่า มีคำว่าถนัด อ่า
อ่า
แสดงว่าต้องมีร้องเพลงในเรื่องด้วย
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่บอกอันนี้พี่นัทถือว่าเล่นในรอบกี่ปีอะคะ
มี
สำหรับภาพยนตร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็หลายปีค่ะ มากๆเลยเหมือนกัน
หลักห้าหลัก
ใช่ค่ะหลายปีมากๆอ่ะ ก็มากๆอ่ะก็ต้องมีหลักสิบค่ะใช่
หลักสิบ อ๋อ
เพราะว่าอยู่วงการมา ยี่สิบห้า ปีก็อายุยี่สิบห้า
เหตุผลที่เรา
เองก็เลยคิดว่า
ได้ค่ะพี่ว่า
ตอนอายุสิบห้าเนาะ <laughs> ง่วงจริง
เหตุผลที่เรารับงานภาพยนตร์น้อยเพราะอะไรอะคะ
งานแสดงเออ
นัดว่ามันอาจจะจังหวะโอกาสมากกว่า
นานๆรับทีอย่างเงี้ย
คือก่อนหน้านี้มีติดต่อเข้ามาบ้าง แต่บางทีมันเหมือนยัง ยังอาจจะยัง ยังไม่ ไม่อยาก ไม่ได้ตรงกับที่เราแบบ เราไม่อยากนำเสนอในสิ่งที่เรารู้สึกว่ายังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยบังเอิญมัน มันถูกทุกข้อ ก็เลยแบบ อ่า พอดี มันนัดว่ามันอยู่ที่เวลา วันเวลาพอมันมาจูนให้มาเจอกัน มันก็ ก็เลยเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นใช่ค่ะ
เหมือนช่วงนี้พี่นัทกลับมารับงานแสดงมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ ก็อย่างงานแสดงก็ยังมีพวกอย่างละครที่เล่นให้คุณแอนไป ก็สักปีสองปีมาก็ ก็ค่อยๆมี แต่แบบก็ต้องให้มันเหมาะกับเราด้วยอะค่ะ บางทีบางเรื่องมันก็ไม่ได้แบบมาแบบบทมันไม่ได้ง่ายอะ ที่จะแบบ เออ บางคนเขาอาจจะไม่คิดว่านัทจะเล่นหรือเปล่า บางคนอาจจะมองว่า เอ้ย พี่นัทอาจจะไม่รับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆก็ยังรักวงการบันเทิงยังได้ ได้ทุกแขนงอยู่ค่ะ นอก นอกแค่ว่าให้เหมาะเท่านั้นเอง
อย่างเกณฑ์ที่สำคัญที่สุดค่ะในการรับอะค่ะคืออะไรคะในการรับ
แสดงว่าคนในการรับ
อ๋อในการรับใช่ไหมคะ
รับงานแสดง
หลักในการรับคือเอาเป็นว่าชอบถูกใจ คือจริงๆมัน มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ อุ๊ย นางเอกหรืออะไร คือมันเป็นตัว ตัวที่มีความสำคัญนะคะ จริงๆอาจจะแบบไม่ ไม่ต้องเยอะก็ได้ หรือว่าแต่ขอให้มันเรื่องราวมันน่าสนใจ มีความแบบ เออ แบบได้แสดงความสามารถอะไร หรือเรื่องที่มันแปลกใหม่อะไรแบบที่ไม่เคยเล่นอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
เพราะด้วยความที่พอเรานานๆรับทีก่อนหน้านี้เหมือนจะมีคนเข้าใจว่าเออเฟดๆจากวงการการแสดงไปแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้
จริงๆ อ๋อ
กับการแสดงไงปัจจุบัน
ใช่กับงานแสดงใช่ไหมคะ
เออ
ก็น่าจะเน้นไปทางร้องเพลง คนเห็นนัทใน part บน on stage มากกว่า เขาก็เลยอาจจะยังไม่ได้นึกถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยินดีค่ะ เพราะว่าได้ทำงาน เราก็อยู่วงการมานานน่ะ ก็เริ่มจากเล่นหนัง เล่นละคร พิธีกร ก็ทำมาทุกอย่างแล้วเหมือนกัน แต่แค่ว่าช่วงไหนที่เราได้ ได้ทำอะไรมากเป็นพิเศษเท่านั้นเอง
ขออนุญาตถามเรื่องล่าสุดได้ไหมคะที่แบบไปเที่ยวบ้านเกิดเออ
ค่ะ ไปเที่ยวเหรอ <laughs> ใช่
ได้ไหมคะเป็นไงบ้างคะ
ได้ค่ะยินดี
ได้กลับบ้านเกิด
ก็จริงๆอะคือที่บอกว่าไปเที่ยวอะไปเที่ยวบ้านเกิดคือสวิตเซอร์แลนด์นะคะนัทเกิดที่นู่นแล้วพอดีมีวันเกิดของคุณพ่อบุญธรรมเขาก็บอกว่าเขาจะจัดปีเนี้ยแบบปีสุดท้ายแล้วเขาจัดมาหลายปีแล้วเหมือนแบบพออายุแบบเจ็ดสิบอะเขาก็อยากจะแบบเลขสวยๆแล้วก็ปิด job ไม่ไม่จัดละ
ก็เลยต้องไป
ก็เหมือนกับว่าเราเขาชวนนัททุกปีเพราะเขามาเมืองไทยทุกปีปีละครั้งสองครั้งเนี่ยเขาก็บอกชวนทุกปีเลยว่า you ไปสวิสนะเราก็ได้ค่ะไปสวิสอีกนะได้ค่ะผ่านไปเกือบสิบปีแล้วก็ไม่ได้ไปสักทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะจนเขาก็บอกว่าปีนี้ you ต้องมานะก็เลยได้ไปพอดีฟ้าโปรดปิดเทอมแล้วเราก็เคลียร์งานได้พอดีช่วงโล่งค่ะก็เลยได้ไปแล้วแบบเอออากาศก็ดีในช่วงห้าวันแรกไปสิบวันแบบห้าวันหลังก็อาจจะมีมีมีฝนมีอะไรบ้างพอนัดกลับมาแดดออกสวนกับพี่เจด้วยนะพี่เจก็ไปใช่ก็
เออ อันนี้ในรอบกี่ปีครับพี่นัทที่ไม่ได้กลับไปเที่ยวสิบสิบเหมือนกันปะ
ในรอบที่โอ้สิบกว่าปีค่ะสิบสามปีได้ใช่ใช่ค่ะ
โอ้สิบสามปี
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะเปลี่ยนไปเยอะไหม
บรรยากาศเออแต่
สวยมากมันเป็นบางเมืองที่นัทก็ไม่เคยไป เช่นแบบนัทได้ไปล่อนในนั้นด้วยนะ เขาเรียกอะไรอะ
อะไรครับ roller coaster
เป็นเหมือนแบบ
เครื่องร่อนเหรอ
ล่อน เป็นเครื่องร่อนที่มีคนนั่งด้วยอะค่ะเออก็อันนั้นน่ะนึกในใจแล้ว
อ๋อ
Skywalk Sky High อะไรสักอย่างอะค่ะ นัทก็แบบเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตบอกว่าจะต้องไปเล่นให้ได้ แล้วก็คิดว่าถ้าไปเล่นต้องเล่นที่สวิส แล้วก็ได้ไป แล้วก็อากาศดีพอดีเลยวันนั้นวันสุดท้ายที่อากาศดี ก็เลยได้ล่อนข้างบนแบบว่าสนุกมาก
ไม่กลัวไม่ขาสั่นเหรอคะ
อยากให้ทุกคนไปนะคะ
ไม่กลัวไม่ขาสั่นเหรอหรือว่าชอบ
ความสูงเท่าไหร่ที่จะต้องขึ้นไป
เออ
ก็ยอดเลยภูเขาก็มีค่ะ ก็ลอยบนฟ้าค่ะ ก็สูงมากค่ะ
บ้านเกิดเราเปลี่ยนแปลง
ต้องไปดูใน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 ไอจีก็จะแบบมันตอนแรกอะเขาบอกว่าว่างที่หนึ่งใช่ไหมคะ
เออ
พอไปถึงงานเขาบอกว่างสองที่สองที่ก็หาเพื่อนไม่มีใครเล่นเลยพอถามฟ้าโปรดฟ้าโปรดบอกว่า no way ไม่เล่นพอสักพักหนึ่งคุณครูที่เป็นเจ้าของเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะพาขึ้นไปนะเขาบินมาสามสิบห้าปีแล้วนะแล้วบอกแล้วอีกคนนึงอ่ะที่บอกว่าสองคนอ่ะครูอีกคนนึงบินอายุยี่สิบห้าเอง บินมาแค่ห้าปีแปลว่าเขาบินตอนอายุยี่สิบใช่ป่ะบอกงั้นมาเมียไปเล่นกับคุณครูที่เป็นอายุน้อยก็ได้แล้วฟ้าโปรดเอา master ไปเลย
เออ
เขาก็เลยบอกก็ได้
ก็ได้เออ
เออพอขึ้นไปนางก็โอ้โหเมาท์มอยแบบมีความสุขเด็กก็แบบกล้าเขาเก้าขวบเองนะคะ
อู้แต่เก้า
ซึ่งคนสวิสเองเขายังแบบเขาบอกเขายังไม่กล้าเล่นเลยอะค่ะแต่บางทีอากาศมันดีด้วยแล้วมันก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดอยากให้ทุกคนได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆถ้าใครได้ไปนะอันนี้แค่ชวน
ติดใจไหม
ชวน
เฉย
ครับพี่นัท
ทุกคนไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์
ๆไม่หมายถึงว่าใครที่ไปสมมติว่าใครได้มีโอกาสไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไปเมืองไหนเขาก็มีทุกที่อะค่ะแต่ว่าก็คุณก็แค่ลองเข้าไป
ต้องต้องต้องไปเล่น
search ดูว่ายังไงมันก็ค่อนข้างปลอดภัยค่ะแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้ร่อนแบบหวือหวามันไม่ได้เล่นไวกิ้งอะค่ะมันเป็นแบบเหมือนเราลอยไปบนท้องฟ้าอิสระเหมือนอยู่กับนกเหมือนเราเป็นล่องลอยแบบ
หวาดเสียว แล้ววิวรอบข้างบรรยากาศมันสวยมาก
สวยใช่ค่ะแล้วก็ มันได้ความอิสระได้ความได้เขาเรียกว่าทำอะไรที่แบบข้ามขีดจำกัดของเราอะที่เราคิดว่าความกลัวอย่างเงี้ยมันจะกลัวตอนที่เราเริ่มต้นเพราะเราจะคิดไปเองว่ามันจะต้องอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าแค่ยูวิ่งไปอย่างนี้นะพอลอยไปแล้วยูยังวิ่งอีกสักหน่อยนะซอยเท้าถี่ไปก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอถึงปุ๊บเขาก็ให้เรานั่งลงไปที่เบาะแล้วก็กลายเป็นนั่งเหมือนเก้าอี้นั่งลอย
แต่แต่พี่นัทดูสดใสแบบเหมือนเต็มอิ่มกับบรรยากาศเลยอย่างนี้ก็เลยแบบพร้อมที่จะมาเดินหน้าสู้กับงานต่อเลยใช่ไหมพี่
อยากไปไหมอยากไปไหม ใช่ ใช่คืออากาศดีเต็มอิ่มแล้วก็อาหารด้วยค่ะโอ้โหได้กินอะไรที่แบบอยู่เมืองไทยไม่ค่อยกินไงเอออยู่เมืองไทยเราก็กินอาหารแบบ
อ่า
clean clean หน่อยกินผักกินเยอะๆใช่ไหมคะกินอาหารบ้านเราอะพวกสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย herb แต่พอไปนู่นก็ได้ขนมปัง
อ่า
ได้ชีสได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไป enjoy
อ่า enjoy เลย
อะไรอร่อยคะสวิตเซอร์แลนด์อะไรอร่อย
หน่อย สวิสก็ต้องเป็นพวก raclette ฟองดูพวกชีสช็อกโกแลตของเขาจะขึ้นชื่อแล้วก็ Zopf นะคะ Zopf เนี่ยเขาเรียกว่ามันจะเป็นขนมปังที่เป็นรูปเกลียวเหมือนถักเปียค่ะ
อ๋อ
กินเปล่าๆก็อร่อยค่ะ
เหมือนเป็นเซลล์ให้เขาเลยเนาะ
แนะนำ อ้าวประเทศสวิสมีอะไรน่าเที่ยวเยอะแล้วก็ไปดูหมีไปดูหมี
มีติดใจอยากไปอีกไหมครับพี่ อยากไปอีกไหม
<laughs> อยากไปอีกไหมเอ่อไว้ก่อนก็ได้ค่ะ <laughs> เบรกก่อนอีกสักแบบสองสามปีค่อยไปอะไรคือดู
เหมือนทริปนี้ไปเติมพลังเนาะ เหมือนได้ชาร์จแบต อ่าเหมือนไปชาร์จแบต
ใช่ใช่ค่ะไปเหมือนไปไปจอยจริงๆได้ไปเที่ยวเหมือนได้ไปพักผ่อนแล้วก็ไม่ได้ไปแบบทัวร์ไปกันเองนะคะขับรถเองอะไรอย่างเงี้ยมีมีได้เจอญาติได้เจอคนรักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็น energy ที่ดีค่ะนัทว่าจริงๆเราถ้ามีโอกาสแค่เราไปเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางไม่ว่าจะเป็นที่ไหนในโลกเนี้ยหรืออาจจะเป็นที่ที่คุณอยู่แต่เปลี่ยนที่เปลี่ยนจังหวัดไปเจอภูเขาไปเจอต้นไม้นะว่าธรรมชาติเนี่ยมันเยียวยาเราได้ไม่ว่าเราจะมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเหมือนแค่เราไปเสพเราไปทำตัวให้เบาๆง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรที่ไหนก็ดีหมดค่ะใช่
พี่นัทเหมือนตอนนี้เราโฟกัสความสุขของตัวเองอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะก็โฟกัสความสุขเดินหน้ามันมันเหมือนมันเหมือนจริงๆทุกคนก็ก็ต้องเป็นอย่างนี้กันอยู่แล้วนะคะเราเราก็ไม่ไม่ได้ต้องมานั่งคิดอะไรมากเราคิดแค่ว่าวันนี้ปัจจุบันอ่านัทว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแต่คนแค่แค่เราลืมแค่เราเตือนบ่อยๆว่าถ้าเราอยู่ปัจจุบันมัน moment เนี่ยแหละคือแบบที่สุดแล้ว
กับเพื่อนๆหลายๆคนต้อง
ใช่
take care มากขึ้นไหมอย่างพี่องค์พี่แอนเนี่ยก็ต้องติดต่อพี่นัทบ่อยๆไหม
โอ้จริงๆแอนกับนัทติดต่อกันตลอดอยู่แล้วค่ะใช่แค่เราบางทีไม่ค่อยได้
ติดต่อ
hang กันแต่ล่าสุดไปทานข้าวกันก็ก็ก็ได้ทานข้าวก่อนแล้วนะก็ไปต่างประเทศแอนก็ไปต่างประเทศตอนนี้แยกย้ายกันเที่ยวนะเหมือนแบบเหมือนกับรู้ว่าเอออาจจะแบบไปเที่ยวแล้วกลับมาก็ได้เปลี่ยนนะว่าจริงๆมันแค่เปลี่ยน energy เฉยๆค่ะใช่
โอเคคือสดชื่น
มีความสุข <laughs> ขอบคุณค่ะ
ดีใจด้วยครับพี่นัทเอาจริง
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ๆมันดูสดใส
ถ่ายรูปจากฝั่งนู้นก่อนเลย
พี่นัทขอภาพนิ่งฝั่งนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะหนึ่งสองสาม